พี่หวังครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ Chonburi เอฟซี ก็เปิดบ้านพ่ายให้กับการท่าเรือ เอฟซี ไป ศูนย์สี่ ครับ หยุดเส้นทางในฟุตบอลรีโว่คัพไว้ที่รอบ สามสิบสอง ทีม
ก็ก่อนอื่นก็ขอโทษแฟนบอลนะครับที่ที่วันนี้เราเราไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้ในบ้านในบอลลีกนะครับแล้วก็ ก็ต้องชื่นชมทางทางท่าเรือด้วยว่ามีมีคุณภาพแล้วก็แต่ก็ทางวันวันนี้ถือว่าไอ้ช่วงแรกตอนที่น้องๆหลายคนของเราลงไปเล่นเนี่ยก็ถือว่าสามารถที่จะบิวอัพโดยสามารถทำเกมขึ้นไปไปต่อกรกับเขาได้ได้ดีนะครับแล้วก็ว่าเสียตรงจังหวะสุดท้ายที่เราไม่สามารถที่จะจบเป็นสกอร์ได้นะครับ
วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสใช้งานผู้เล่นอีกเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งชุดเลยครับวันนี้ครับได้เห็นอะไรจากเด็กๆในกลุ่มนี้บ้างครับ
ก็ก็ถือว่าเยอะตั้งแต่แมตช์ที่ เรา ไปเยือนโคราชแล้วนะครับน้องๆก็ก็ทำได้ดีแล้วก็วันนี้ก็น้องๆก็ทำได้ดีจริงๆในในช่วงแรกนะครับแล้วก็ มันมันยังมีแมตช์อีกในในลีกนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องต้องเราพยายามเราพยายามเราพยายามจะ rotation นะครับเราพยายามจะ rotation เพราะว่า เราไปเยือนแพร่นะครับแล้วก็กลางสัปดาห์เราต้องกลับมา รับบางกอกแล้วก็ต้องไปเยือนมหาสารคามซึ่งมันมันค่อนข้างจะเป็นเป็นทีมที่กลุ่มเดียวกันใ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 นบอลลีกที่ที่จะแย่งตั๋วขึ้นชั้นนะครับ
เกมกับแพร่ครับมองเกมนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็แน่นอนว่าเราเราก็พยายามจะ organize ให้ให้ rotation ให้ กับการไปเยือนแพร่ในทีมอันดับหนึ่งในบ้านแพร่เนี่ยเราว่าเราเราต้อง ต้องต้องทั้งร่างกายแล้วก็หลายๆอย่างเราต้องพร้อมให้มากที่สุดนะครับ
ก็ สุดท้ายครับอยากให้ฝากอะไรกับแฟนๆครับวันนี้ที่ทั้งที่เข้ามาเชียร์ในสนามด้วยครับแล้วก็ส่วนหนึ่งนี้ก็จะเตรียมตัวเดินทางไปเชียร์ที่จังหวัดแพร่
ก็ก็วันนี้ต้องขอโทษนะครับที่ไม่ไม่สามารถจะเก็บ ใช้ได้ชนะได้ในในในวันนี้แต่ว่า ก็ถือว่าเดี๋ยวไปแพร่นะครับเราก็พยายามจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับผม ครับ
โอเคครับพี่วัง